ไป ไปไป พร้อมค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมจ้ะ
โอเคแตงกวา ตอนนี้เรามีดราม่าหลายเรื่องอะเนาะขอเรื่องแรกก่อนเรื่องเมื่อวานเรื่องที่เดินล่าสุดที่เราแบบจำสคริปต์ไม่ได้เดินผิดอะไรเงี้ยค่ะมันเกิดจากอะไรคะลูก
เกิดจาก นอนน้อย <laughs> นอนน้อยนอนน้อยมากๆจริงๆนะคะ ใช่แล้วก็ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวหนูหนูมองว่าด้วยความที่ มันค่อนข้างที่จะปรับตัวในหลาย ๆ อย่าง เช่นหนูพัฒนามากกว่าคนอื่นค่อนข้างเยอะเพราะด้วยความที่เรา เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเรา ต้องพัฒนามากกว่าคนอื่นเพราะด้วยความที่รูปร่างเราไม่เหมือน คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาเราก็แบบไม่ได้เหมือนคนอื่น แล้วมันโดนความวิจารณ์ค่อนข้างเยอะ แล้วเรามีเวลาในการเตรียมตัวแค่ประมาณไม่ถึง2 เดือน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอหนูได้รับโอกาสมาหนูก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุด ใช่ มันก็เลยดูแบบบางอย่างมันก็ดูขาดขาดเกินเกินบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องที่เราใช้ เขาเรียกอะไรนะที่ใช้ลดน้ำหนักอะ
เอนไซม์
มันมีผลไหมคะ ในการที่ทำให้แบบอาจจะเบลออาจจะแบบความจำมีปัญหาอะไรแบบเนี้ย
จริงๆอะหนูมองว่ามันเป็นหลายปัจจัยค่ะมันไม่ได้แค่การใช้เอนไซม์อย่างเดียวเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะควบคุมน้ำหนักโดยเราอะใช้แพทย์ในการดูแลเราไม่ได้แบบไปหาซื้อเองใช่แล้วหนูก็ออกก่อนหน้านี้หนูออกกำลังกายอย่างเข้มข้นเกือบทุกวันแล้วก็คุมอาหารอย่างแบบอย่างดีมากๆอะไรเงี้ย
เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นภาวะหนึ่งของคนที่ลดน้ำหนักแบบหักโหมแบบเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันแล้วแต่คนจะมองนะคะแต่ว่าตัวหนูโดยส่วนตัวเรามีแพทย์ในการดูแลเรื่องโภชนาการอ่ะใช่เรามีคนที่เขามีความรู้อ่ะในการช่วยดูแลเราเพราะฉะนั้นหนูมองว่าจริงๆปัจจัยนี้มันเกิดขึ้นหลายอย่างมากๆแต่ถ้าถามหนูว่าแบบหนูคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเหตุใดหนูคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องของการนอนแล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เพราะว่าหนูก็พูดตรงๆว่า ปัญหาที่มันเกิดในชีวิตมันหนักมากๆจริงๆอะค่ะ
ตอนนี้หนูใช้วิธีอะไรบ้างในการลดน้ำหนัก
คุมอาหารแล้วก็เติมเอนไซม์แต่ว่าเมื่อวานมีโอกาสได้คุยกับป๊าป๊านวัดแล้วก็คือก็ต้องพักไปก่อนในการเติมน้อง
มันเป็นลักษณะยังไงนะคะเป็นปากกา
มันเป็นปากกาครับใช่แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการมันไม่ใช่เป็นปากกาที่มันจิ้มทุกวันนะครับมันจิ้มอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
เพื่อให้
เพื่อ
ไม่หิว
ให้ลดความอยากอาหารแค่นั้นเอง
จริงๆภาวะที่เราดูตัวเองอะประเมินตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงบ้างคือเมื่อกี้สัมภาษณ์พี่ณวัฒน์ขออนุญาตใช้คำว่าแบบเหมือนหนูอ๊องในการแบบพอมันใช้เยอะพอมันใช้ในการลดน้ำหนักอะมันทำให้เราอ๊องอะไรแบบเนี้ย
จริงๆมันเรื่องนี้มันอยู่ที่มุมมองจริงนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะจริงๆอ่ะหนูมองว่าหลายๆอย่างมันประกอบกันมากอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้เอนไซม์อย่างเดียวอ่ะแต่มันเป็นเรื่องของภาวะความเครียดที่ในชีวิตเรามันเจอหนักมากๆจริงๆอ่ะกับ กับคนคนหนึ่งอ่ะที่มันจะต้องแบกรับอะไรเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการโดนเทชุดก่อนเข้ากอง1วัน ซึ่งเราวาง เอาไว้อ่ะอยู่ที่ประมาณ100ชุดอ่ะแล้วมันมีอย่างเรื่องชุดหาย อย่างเรื่องการ
ปัญหาต่าง
เข้ากองวันแรกแล้วก็คือปัญหามันเยอะมากๆอ่ะมันเยอะมากจริงๆบางทีอ่ะ เราคิดว่าเราอ่ะ เรา control ได้ เรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งแต่พอมันเหมือนเกิดเรื่องก่อนหน้านี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าแบบเออเราก็แย่เหมือนกันนะอะไรเงี้ย
ๆจริงๆมันอีกส่วนหนึ่งหลายคนก็มองว่าความพร้อมหรือเปล่าเพราะความพร้อมเรายังไม่ถึง เรามองยังไงลูก
อยู่จริงๆอยู่ที่คนจะมองเลยค่ะแต่ถ้าถามหนูอ่ะหนูรู้สึกว่าเมื่อโอกาสมาถึงอ่ะเราต้องรีบคว้า แล้วเราก็ต้องทำอย่างเต็มที่และดีที่สุด มันอาจจะผิดพลาดบ้างดีบ้างในบางวัน แต่ว่าหนูก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ค่ะ
อย่างรอบเมื่อกี้ที่ต้องเดินสองรอบอ่ะมีผิดพลาดไหมเท่าที่ดู
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าได้รับคำชมเยอะ
แตงกวาคิดยังไงบ้างอย่างที่ผ่านมาคนมองว่าจริงๆแล้วเราตั้งใจแกล้งหรือเปล่า
ขอเรียนแจ้งตรงนี้เลยนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ ทุกคนสาบาน มันเกิดจากความจำคิวไม่แม่นหรืออะไรอย่างงี้จริงๆ
มันพลาด ก็จริงๆ
มันเกิดจากความผิดพลาดของเราเอง
เพราะมันกลายว่าคนมองไปอีก step หนึ่งว่าไม่ใช่แผนอะไรในการมีซีนให้ตัวเองมีแสงให้
เอออยาก
หลายๆคนมองว่าเรา
ตัวเองใช่ไหม
จะเอาซีนตรงนั้นเอามีมตรงนี้หรือ
ไม่เลยค่ะ คือจริง ๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ๆ หรือผู้ใหญ่หลายท่านที่ได้สัมผัสกับเราอ่ะเขาจะรู้เลยว่าเราไม่ใช่คนอย่างนั้น หนูไม่ได้แบบ หนูไม่ได้รู้สึกภูมิใจกับการที่ได้ซีนแย่ๆนะคะ เออ หนู แต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะ มันก็ไม่สามารถห้ามได้ อย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูทำได้คือหนูก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น
เพราะว่าเมื่อกี้สัมภาษณ์พี่ณวัฒน์บอกว่าในรอบต่อๆไปพอรอบสำคัญอาจจะต้องให้หนูไปอยู่ในจุดที่แบบปลอดภัยนั่นหมายความว่าอาจจะ drop หนูลง ซีนแบบอาจจะไม่ได้เด่นเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ค่ะหนูรู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่ได้รู้สึกยังไงเลยครับก็หนูอะรับฟังแล้วก็เชื่อฟังป๊าป๊านวัดเพราะหนูเชื่อว่าเขาอะหวังดีกับตัวเราแล้วเขา อย่างคำแนะนำเมื่อวานที่เขาให้เราอะ เราก็มั่นใจแล้วเราก็สัมผัสได้ว่าเขาอะรักและเป็นห่วงเราจริง ๆ อยากให้เราได้ดีอะเพราะฉะนั้นน่ะหนูมองว่า ถ้าป๊าป๊าอยากให้ไปซ้ายก็ไปซ้ายครับ อยากให้ไปขวาก็ไปขวา อืม
แสดงว่า ต่อให้พี่ณวัฒน์ drop หนูลงซีนหนูอาจจะไม่ได้เด่นบนเวทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เข้าใจจุดนี้ใช่ไหม
เข้าใจครับเข้าใจ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเหตุเพราะอะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็เข้าใจหนูคิดว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาให้อ่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
เพราะว่าเหมือนพี่ณวัฒน์เขาก็ safe เหมือนกันกลัวมันจะได้แบบไม่เห็นความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมเข้าใจฮะ
แต่หนูรับปากได้ไหมว่าแบบรอบหลังจากเนี้ยรอบสำคัญเราจะไม่ผิดพลาดจะไม่เดินผิดจะไม่แบบ
จะไม่ให้เกิดขึ้นอีก แล้วก็จะนอนเยอะๆ จะกินน้ำเยอะๆ แล้วก็หาวิตามินบีกิน
จริงๆเรามองว่า ภาพรวมที่มันเกิดขึ้นที่มันผิดพลาดมันส่งผลกระทบต่อโชว์ที่เขาเตรียมมากน้อยแค่ไหน
ส่งผลอยู่แล้วครับ เพราะว่า เราทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะ หนูว่า สำหรับตัวหนูหนูไม่ happy กับการที่ทำให้ใครเดือดร้อน อย่างตัวเรื่องที่เราโดนบูลลี่อ่ะมันเป็นปัญหาของเรา เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน อันนั้นน่ะหนูอะรับมือได้ แต่พอมันเกิดเรื่องเกิดขึ้น แบบ ก่อนหน้านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราก็เสียใจค่ะ
อย่างตอนเลือกชุดไทยเหมือนกันโอเคเราเคลียร์แล้วแหละว่ามันไม่ใช่การขโมยชุดมันหยิบผิดไปแต่ตอนเนี้ยเห็นว่ามีข่าวว่าทางห้องเสื้อเขาจะฟ้องเรา
จริงๆ เรื่องนี้หนูให้ผู้ใหญ่คุยค่ะ จริง ๆ เรื่องนี้มันผ่านการคุยกับทางกองใหญ่เรียบร้อยแล้ว แล้วทางกองใหญ่ก็คือ เขาก็จะดำเนินการเรื่องนี้ให้ ซึ่งหนูไม่ได้กังวลในเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีหรืออะไรใด ๆ มันก็แล้วมันเขามีสิทธิ์ที่จะ ทำอะไรยังไงก็ได้ แต่ถ้าเจตนาของเราเราไม่ได้มีเจตนาที่จะขโมยอ่ะ
เพราะว่าทางห้องชุดบอกว่ามันเกิดขึ้นแล้วกรรมมันเกิดขึ้นแล้วมันสามารถฟ้องร้องกันได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งทางห้องชุดเนี่ยเขาได้รับเงินหนูไปแล้วด้วย หนูก็เลยอาจจะงงนิดนึงว่าโอเค ถ้าเกิดเขาไม่โอเคอ่ะเขารับเงินเราไปทำไมอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีการมาเจรจาทำไม ซึ่งอันเนี้ยหนูก็ไม่เข้าใจในเจตนา แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เรื่องนี้หนูให้ผู้ใหญ่จัดการ
หนูให้ห้องเสื้อไปเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่
6,000ค่ะ
6,000อันนี้คือเป็นค่าอะไร
ใช่แล้วก็ มันเป็นค่าปรับ
ค่าปรับที่
ที่ชุด
คือชุดล่าช้า
ใช่คือชุดล่าช้า แล้วก็ณวันนั้นน่ะ มีทางผู้ใหญ่ของฝั่ง PD หนู ทาง PD ของอ่างทอง แล้วก็ทางตัวของกอง Miss Universe Thailand คุยกันเคลียร์กันเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ในความเป็นจริงแล้วอะแต่พอมันเกิดกระแสแบบนี้ขึ้นมาหนูไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะ เพราะว่า เราไม่ได้มีเจตนาจะขโมย
คือ6,000เนี่ยเป็นทางหนูเสนอจ่ายหรือว่าทางห้องเสื้อเขาเรียกร้องมาว่าต้องจ่าย6,000
ณตอนนั้นน่ะ เราคุยกับทางตัว PD อ่างทอง เขาเสนอมากกว่านั้น ตอนแรกแล้วตัวเราก็บอกว่า เรามีห้องเสื้อที่จะ support ในส่วนที่เขาแบบ เสียหาย ก็คืออยากได้แบบอย่างชุดเนี่ยที่มาเก็บตัวที่ภูเก็ตอย่างเงี้ย ถ้าขาดก็สามารถมาเอากับดีไซเนอร์ของเราได้เลย ก็เขาก็ให้ได้ไม่จำกัดชุดเจ้ากี่ชุดก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือความรับผิดชอบที่เราแสดงให้เขาเห็น ส่วนในเรื่องของค่าปรับในเรื่องชุดหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จ่ายตามความเหมาะสม
เพราะว่าอย่างชุดเขาบอกว่ามูลค่า60,000เป็นไปได้ไหมแล้วเขาอยากได้มูลค่าที่มันสูงกว่านั้นให้แบบสมน้ำสมเนื้อกับมูลค่าชุดเขาที่ไม่ใช่ 6,000
เอาจริง ๆนะคะ เอาจริง ๆนะคะ เรื่องเนี้ย หนูรู้สึกว่าให้ทางผู้ใหญ่จัดการดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะบ้านเรามีกฎหมายค่ะ ทางตัวนักกฎหมายหรือตำรวจหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะประเมินตามความเหมาะสมและเจตนาซึ่งอันเนี้ย
ทางผู้ใหญ่หนูครับเป็นใครครับPD หรืออะไรเพราะว่า
ทางผู้ใหญ่
เขาไม่ได้ออกมา action
ทางผู้ใหญ่คือตัว PD แล้วก็ทางกอง Miss Universe ค่ะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในกอง Miss Universe แล้ว เราได้เซ็นรับมอบการส่งเด็กเรียบร้อยหมดแล้วอะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือแบบก็ต้องให้ผู้ใหญ่จัดการ
อัน
จริง ๆอะเขาไม่ได้อยากให้หนูมาพูดด้วยซ้ำเพราะว่าอยากให้ทางผู้ใหญ่คุย เราไม่ต้องพูดอะไร
ทางห้องเสื้อเขาได้มาคุยตรงกับหนูไหม
ไม่ค่ะ
เรื่องที่เขาจะฟ้องอะค่ะ
ไม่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 
เขาไม่ได้คุยตรงด้วย
ไม่ได้คุยตรงด้วยค่ะ แล้วก็หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่า หนูไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอ่ะ คือเขามีสิทธิ์ที่จะคิดเหลืออะไรได้ทุกอย่างแหละ แต่ว่า สุดท้ายแล้วถ้ามันอยู่ในกระบวนการกฎหมายก็เป็นไปตามกฎหมายได้เลยค่ะ
เท่าที่แตงกวาเช็คอะตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วเขายื่นฟ้องแล้วหรือเขาไป ลงเขาไปทำยังไงบ้างแล้ว
ไม่ได้เช็คเลย เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องจะมาถึงตัว มันก็ มาเองก็ทำตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะ เพราะว่าเราก็มั่นใจว่าเราไม่ได้ขโมย
เรามองแบบไหนบ้างหมายความว่าเรารู้สึกว่าการดำเนินคดีเรามันแรงไปไหมสำหรับกรณีแบบนี้
แรงค่ะ แรงมากกับคนคนหนึ่งที่เราขอโทษแล้วเราไลฟ์แล้วขอโทษชี้แจงแล้ว แล้วก็ขอโทษในหลาย ๆ ครั้ง แล้วก็สำนึกผิดแล้ว แต่ว่าได้รับ feedback มาอย่างนี้ก็ เขาใช้คำว่าขโมยอ่ะ ซึ่งมันเป็นการหมิ่นประมาทนะ มันเป็นการหมิ่นประมาทแล้วมันสามารถทำให้อนาคตของเด็กคนหนึ่งมันหายไปได้เลยนะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันจบในวงการนี้ไปอ่ะ แล้วหนูถามถ้าไม่ใช่ตัวหนูแล้วเป็นคนอื่นอย่างเงี้ยเขาจะทำมาหากินอะไรอ่ะ
หนูอยากปกป้องตัวเองยังไงบ้างตอนเนี้ย
ก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายได้เลยค่ะ เพราะว่า
แต่อันนี้มันไม่ใช่ทางPD เขาฟ้องแต่เป็นทางห้องเสื้อฟ้องเรา
ใช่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 อันนี้หนูพูดในมุมมองของทางห้องเสื้อ เพราะว่าการที่ใช้คำว่าขโมยเนี่ยมันเป็นการหมิ่นประมาทนะคะ แล้วก็มันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเราอะเพราะว่าด้วยความที่หนูก็ทำธุรกิจ แล้วตัวหนูก็ค่อนข้างที่จะมีกระแส มันมีคนรู้จักเราเยอะอะ แล้วมันก็ต้องมานั่งเปรียบเทียบมูลค่าความเสียหายระหว่างตัวเขากับตัวเราอะหนูว่าเรื่องเนี้ยต้องให้ทาง กฎหมายเขาจัดการ
แสดงว่าถ้าเกิดเขาฟ้องหนูก็คือปล่อยให้เขาฟ้องเขาก็สู้กันในชั้นศาล
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกไหมว่าเรื่องมันต้องไปถึงขั้นศาลเลยเหรอ มันคุยกันไม่ได้เหรอหรือมันหาตรงกลางแล้วแบบหาตรงกลางระหว่างสองฝ่าย
จริงๆทางผู้ใหญ่เขาคุยกันจบแล้วนะคะ เพราะว่าหนูก็ได้ติดตามข่าวกับทางตัวPDเราตลอดเขาก็บอกว่าจบเรียบร้อยไม่มีอะไร อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าถามในมุมมองของหนูว่าถ้ามันเป็นถึงขั้นที่มันจะต้องแบบ มันจะต้องมีการดำเนินคดีก็สุดแล้วแต่เขาอะคือหนูว่าหนู อาจจะเป็นเพราะด้วยความที่เราอยู่กับครอบครัวรับราชการ เราจะเจอเรื่องพวกนี้บ่อยอะ หนูก็เลยไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร ไม่ได้กังวลจริง ๆนะคะ
แล้วถ้าเกิดต้องคุยสมมติว่ามีการนัดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเราอยากให้จบยังไงอะ
จริง ๆก็ จริง ๆ หนูไม่ได้อยากให้มันมีเรื่องด้วยซ้ำจริง ๆ เรื่องพวกเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะ การขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย แต่ถ้าในเมื่อเรื่องมันจวนตัวมาขนาดเนี้ย หนูติดใจเหมือนกันนะคะว่าขโมยอ่ะทั้งที่มันเคลียร์กันจบไปแล้วอ่ะ อย่างที่หนูบอกอ่ะ แล้วถ้าเป็นชีวิตคนอื่น ที่ไม่ใช่ตัวเราแล้วโดนอย่างเงี้ยแล้วคำถามคือแล้วจบจากการประกวดไปแล้วเขาจะใช้ชีวิตยังไงอะ บางคนเขาไม่ได้แบบเหมือนหนูนะ ที่เขาจะมีใจที่มันแข็งแกร่งที่จะต่อสู้กับอุปสรรคอ่ะ บางคนถ้าเขาเป็นซึมเศร้าแล้วฆ่าตัวตายไปเลย จะทำยังไงอะคะใครจะรับผิดชอบอ่ะ อันเนี้ยคือสิ่งที่แบบอยากฝากให้คิด เพราะว่ามันรุนแรงมากนะคะ
คือ สิ่งที่เขาบอกว่าหนูขโมยอ่ะแบบพอเราฟังแล้วเราแบบโอเคแหละเราบอกเลยว่ามันอาจจะทำให้หนูหมดอนาคตได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันรุนแรง
ใช่ มันหมดอนาคตได้เลยนะคะ ตัวหนูก็หมดอนาคตได้เลยนะ บางคนถ้าเขาไม่มีความรู้ในเรื่องข้อกฎหมายอ่ะ เออ แล้วเขาโดนอย่างเงี้ย ชีวิตเขาก็ ศูนย์เลยนะพี่มันแรงนะ
แต่เพราะหนูก็ยืนยันอีกรอบได้ใช่ไหมว่าหนูไม่ได้ขโมย
หนูไม่ได้ขโมย ถ้าดูตามจากกล้องวงจรปิดอ่ะ หนูไม่ได้เป็นคนถือด้วยซ้ำแต่ว่าตัวหนูอะผิดเองที่หนูไม่เช็คชุด ใช่
เพราะหลายคนก็แบบหรืออีกมุมนึงมันก็มองได้อีกในแง่ที่ว่าเป็นสงครามนางงามกันหรือเปล่า
ไม่เลยครับ คือเราหนูอะมาประกวดหนูโฟกัสตัวเอง แค่เราจะพัฒนาตัวเองในแต่ละวันอะมันก็เหนื่อยแล้วอะหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะไปทำสงครามนางงามกับคนอื่นทำไม เพราะสุดท้ายแล้วอะใครจะได้ดีหรืออะไรมันอยู่ที่ชีวิตเขาอะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา เขาได้ดีเราก็ยินดี ใช่ สุดท้ายจบการประกวดไปต่างคนต่างมีชีวิต ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย
เรื่องมาสายที่พี่ณวัฒน์เคยติติงมาเราเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยัง
ก็เปลี่ยนแล้วช่วงแรก ๆ ปรับตัวค่อนข้างยาก วันแรกที่หนูเข้ากองอ่ะ แล้วแบบเราก็แบบเหมือนมาร่วมกิจกรรมสายอ่ะ หนูอ่ะเดินเข้าไปบอกกับทางพี่เลี้ยงกองว่าหนูขอโทษนะคะ ที่หนูมาสายพอดีหนูกำลังจัดแจงเรื่องชุดเพราะด้วยความที่หนูเพิ่งโดนเทชุดมาแล้วด้วยความที่ไซส์เรามันไซส์ L ซึ่งมันหายากมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความโชคดีของเราจริงๆอ่ะที่เราได้ห้องเสื้อของทางพี่โก้มาดูแล เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้เขาแบบ หนูคุยกับแม่เลยนะ แม่ก็เครียด หนูก็เลยบอกแม่ว่าไม่เป็นไรตามมีตามเกิด ณวันที่หนูโดนเทอะหนูก็แจ้งทางกองใหญ่เพราะหนูไม่ได้อยากให้ทางผู้ใหญ่อะเวลาเขาเห็นสภาพเราอะต้องมานั่งโทษพีดีเราว่าพีดีไม่ดูแลหรอทำไมพีดีปล่อยให้เป็นแบบนี้ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วอะมันไม่ใช่ค่ะพีดีเขาดูแลหนูอย่างดี
คือแตงกวาถือเป็นคนหนึ่งที่โดนดราม่าตั้งแต่วันแรกที่มงลงจนถึงวันนี้ ระหว่างทางเคยมีท้อไหมอยากถอนตัวไม่ประกวดแล้ว
ณวันจริงๆณวันที่มีปัญหากับทางตัวไอ้เรื่องชุดอะค่ะ มี
เออ
เสียใจมากเพราะว่างง
อืม
เรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะ คือทางตัวผู้ใหญ่อ่ะเขารู้เรื่องตั้งแต่เที่ยง แต่ตัวหนูอ่ะมารู้เรื่องอ่ะ ประมาณ4 ทุ่ม แล้วอยู่ๆอ่ะหนูก็เจออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งหนูก็ยังงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตัวทางตัวผู้ใหญ่ฝั่งนู้นเขารู้เรื่องมาตั้งนานแล้ว ที่หนูรู้เพราะพี่โก้บอกเพราะพี่โก้เขาก็แบบเขาก็ส่งชุดให้นางงามให้ตัวพีดีหลาย ๆ ท่านอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ หนูก็เลยงงว่าแบบ จริงๆจริงๆจริงๆอ่ะ มันงงอ่ะ มันงงจริง ๆ มันไม่รู้ไงว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ถึงขั้นทำให้เรามีความคิดว่าอยากจะถอนตัวจากการประกวดนี้แต่สิ่งที่ทำให้เราไปต่อได้คืออะไรอะคะไปต่อดีกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ ผู้ใหญ่ที่เขาคอยผลักดันอยู่ คุณแม่อย่างเงี้ย
เราก็เลยสู้สู้ดีกว่า
อืม ใช่ เขาเป็นตำรวจนะคะ แต่เขาก็ยังหาเวลามาดูแลเราอ่ะ
แล้วแต่
เขาทำทุกอย่างให้เราเลย แล้วก็มีแบบทางผู้ใหญ่หลายคนที่เขาคอยให้กำลังใจแล้วผลักดันเราทุกอย่าง มันทำให้เรารู้สึกมีพลังที่จะสู้ต่อ เราไม่รู้ด้วยว่าเราจะจบอยู่ที่จุดไหนในเวทีเนี่ย
พอ
แล้วตอนเนี้ย หนูคิดว่าหนูได้เรียนรู้อะไรบ้างบทเรียนสำคัญเลยกับการประกวดครั้งเนี้ย
สติ สติมาปัญญาเกิด มันมีเรื่องจริง ๆ มันมีเรื่องมากกว่านั้นมากที่หนูเจอ แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเข้าใจมันคือการแข่งขัน แต่อย่างเดียวเลยอ่ะ เราก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าเรามีสติมากน้อยแค่ไหนในการจัดการปัญหา ทุกอย่างถ้าเรามีสติอ่ะเรื่องมันก็จะไม่เกิดเลย
พอมันโดนแบบนี้แตงกวามัน พอแล้วไหมกับเส้นทางนางงาม พอแล้วจะไม่ประกวดแล้วไม่ว่าจะเป็นเวทีไหน
จริง ๆอ่ะเส้นทางเนี้ยก็ตั้งใจว่าเป็นเส้นทางสุดท้าย
เวทีนี้
เวทีนี้แบบไม่ว่าจะได้ที่เท่าไหร่หรืออะไรยังไงอ่ะก็ขอให้มันเป็นครั้งสุดท้ายให้มันเป็นตำนาน เพราะว่าเราก็เต็มที่จริง ๆ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุด แต่ถ้าถามว่าครั้งต่อไปจะกลับมาประกวดอีกไหมถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่หวังไม่มาแล้วค่ะ
ไม่มาแล้ว
ใช่ก็ขออยู่จบกับที่ปะปานวัด แค่นี้พอ
เราโดนมาเยอะเราอยากจะส่งสารอะไรถึงคนที่แบบเขาโจมตีเราหรือบูลลี่เราในเรื่องของรูปร่างด้วยว่าแบบหลังจากนี้ที่เราจะไปเส้นทางอื่นอยากให้แบบ
จริงๆจริงๆถ้าเปิดใจมองเราอะ เราก็คือผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ต่อสู้เพื่อความฝันแล้วก็ความอยู่รอด เพราะว่าเราก็ครอบครัวเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรอ่ะ แล้วเราก็เป็นอย่างนี้มาตลอด ก็จริง ๆ ก็อยากให้โลกใจดีกับเราบ้างนะ แต่ว่าถ้าเกิดหนูเชื่อหนูก็ยังมีความเชื่อดีๆอยู่หนึ่งอย่างว่า ชีวิตเราจะไปได้ไกลกว่านี้มากๆค่ะ เพราะว่าเรื่องที่เราเจอมัน หนัก เพราะฉะนั้นหนูเชื่อว่าหนูจะประสบความสำเร็จแบบสุดๆ
คือพอเราเจอแบบเนี้ยมันเคยมีที่เสียใจบ้างไหมว่าไม่น่าประกวดเลยไม่น่ามาเลย
ไม่เลย มันเป็นโอกาส มันเป็นโอกาสในชีวิต ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีมันก็ไม่ได้ทุกคนที่จะได้
ค่ะ
ใช่ แล้วหนูก็พร้อมค่ะเต็มที่
เราเป็นคนหนึ่งที่แบบเจอเรื่องหนักแล้วเสียน้ำตาหลายครั้งแล้วกับเรื่องแบบกับเรื่องที่เจอระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้หัวใจมันพังขนาดไหนแหละแตงกวา
มันก็เสียใจค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องถอนตัวออกไป มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบนะตอนนั้นที่เราเจอเพราะหนูรู้สึกว่าแบบ มันก็ไม่ได้มีมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะหวังดีกับเราอ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราควรทำก็คือเราต้องระมัดระวังตัวเอง แล้วก็มีสติ เพราะว่าแบบ หนูว่าบางทีหนูก็มองโลกในแง่ดีเกินไป บางทีมันอาจจะผิดที่เราก็ได้ที่เราแบบ ที่เราไม่รอบคอบ
สวยมากสวยมาก